หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะค้างคากับตอนจบสะดุดรักยัยแฟนเช่าภาคสองไม่มากก็น้อยนะครับโดยตอนจบของเรื่องเนี่ยพอมิซึฮาระรู้ว่าตนเองออดิชั่นหนังไม่ผ่านเธอก็ร้องไห้เสียใจมากๆที่ความฝันไม่เป็นจริงสักทีและก็มีการย้อนอดีตเธอนิดหน่อยเกี่ยวกับประวัติคุณปู่ก็อะไรก็ว่ากันไปแต่ในช่วงเศร้าๆแบบนี้ก็ยังมีพระเอกอย่างคาซึยะมาช่วยปลอบประโลมให้โดยจะทำความฝันให้เป็นจริงซะเลยเป็นไงทุ่มทุนสุดๆพี่แกก็สัญญาว่าจะทำหนังให้สำเร็จให้ได้นี่ก็คือฉากจบของเนื้อเรื่องซึ่งบางคนที่ดูแล้วไม่ได้ตามมังงะก็อาจจะค้างคาอยากรู้อยากเห็น ใช่ไหมล่ะครับว่ามันมีอะไรน่าติดตามตื่นเต้นตื่นเต้นบ้างแต่ผมขอบอกได้เลยเหตุการณ์ช่วงทำภาพยนตร์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มิซึฮาระเทใจไปให้พระเอกสุดๆพระเอกก็ทุ่มสุดตัวเช่นกัน โดยคลิปนี้ผมจะเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาเล่าสู่กันฟังไม่ได้เป็นการสปอยแบบเพียวๆจ๋านะครับจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้มันมีอะไรบ้างและมีความโรแมนติกของมันว่ามันมีอะไรไม่มีภาพจากมังงะมาประกอบในคลิป โอเคเข้าเรื่องโดยเหตุการณ์แรกเลยถ้ามีอนิเมะภาคสามเนี่ยจะมีตัวละครใหม่โผล่มาและตัวละครนี้ยังอยู่ในอนิเมะภาคสองด้วยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนี่แหละโผล่มาแค่ทรงผมถึงแม้ว่าจะโผล่มาแค่ทรงผมแต่นี่แหละคือตัวละครใหม่ถ้าดูในอนิเมะผ่านๆมันก็คือตัวประกอบดีๆนี่เองโดยตัวละครเนี้ยจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องความรักของมิซึฮาระกับคาซึยะมากๆเรียกว่าเป็นแม่สื่อของทั้งสองเลยก็ว่าได้คือถ้าไม่ได้ตัวเนี้ยความสัมพันธ์ของคาซึยะกับมิซึฮาระเนี่ยก็จะอยู่กับที่อยู่แค่การเช่าเท่านั้นไม่กระเตื้องไปไหนใช่ไหมล่ะครับแต่ตัวละครเนี้ยมาทำให้ทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้งมากขึ้นคือกระชับความสัมพันธ์ และเธอยังรู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองอีกด้วยและยังเป็นกองอวยของคาซึยะสุดๆถึงขนาดเรียกพระเอกว่าอาจารย์เลยทีเดียวส่วนเหตุผลที่เรียกอาจารย์เพราะว่าทันทีที่เธอรู้เรื่องคาซึยะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยเธอก็นับถือทันทีเลยว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาของการใช้ชีวิตของคาซึยะเนี่ย เวลาจะไปหามิซึฮาระหรือทำอะไรเนี่ยก็ต้องเช่าอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับ คือพี่แกเป็นคนที่ทุ่มทุนสุดๆทำเพื่อนางเอกแบบมากๆถึงกับลงทุนไปช่วย ในน้ำก็มีก็เคยมาแล้ว <coughs> ไหนจะสร้างหนังอีกคือทำเยอะอะและ ไอ้ตรงส่วนนี้นี่แหละที่ตัวละครใหม่มองว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากสุดยอดเธอก็เลยนับถือเป็นอาจารย์คือในเรื่องนี้แทบไม่มีเลยนะเรียกคาซึยะจะเรียกว่าอาจารย์ตลอด ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเป็นแม่สื่อที่แบบตรงตัวสุดๆพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม ส่วนโมเมนต์ความรักของมิซึฮาระกับคาซึยะนั้นก็มีให้เห็นในช่วงที่มิซึฮาระมาห้องคาซึยะนี่แหละ แต่มาให้ความร่วมมือในการสร้างหนังเฉยๆ คือในฉากนี้ก็จะมีการโชว์ทักษะการจัดเงินทุนของคาซึยะด้วย ทั้งค่าบทเอ่ยค่านักแสดงเอ่ยค่าตัดต่อเรียกได้ว่าเป็นนายทุนของบริษัทสร้างหนังเลยก็ว่าได้ นางเอกเห็นก็ยังมีอึ้งเลย ซึ่งมันเป็นโมเมนต์แบบให้คนอ่านเห็นว่าสายตาที่มิซึฮาระมองคาซึยะเนี่ย เขาดูเป็นคนที่จริงจังกับการสร้างหนังมากๆ ไม่คิดว่าจะเจอคนแบบนี้ทำอะไรเพื่อเราแบบนี้ มันให้อารมณ์ประมาณนั้นจริงๆ คุณเธอเห็นก็ยังมีเขินเลย แล้วก็มีการทำอาหารให้พระเอกในห้องด้วย ก็ถือว่าเป็นฉากได้ feel แฟนสุดๆในตอนนี้ คงรู้จักกันเนาะ feel แฟน feel แฟน ต่อมาก็เป็นเหตุการณ์ที่มิซึฮาระเล่าเรื่องการสร้างหนังให้คุณย่าฟัง ซึ่งตรงนี้คุณย่าก็สนับสนุนสร้างหนังเต็มที่ แถมยังรู้ด้วยนะว่าความคิดนี้ต้องเป็นของคาซึยะแน่ๆ และคุณย่าก็ยังบอกอีกนะว่าคาซึยะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรหรอก ไม่ว่าใครก็ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกันทั้งนั้น เพราะงั้นไม่มีใครเหมาะกับเจ้าเท่าเขาแล้วล่ะ แม่พูดมาแบบนี้มิซึฮาระก็เริ่มมีใจมากขึ้นสิครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนด้วยเนาะ มันก็ต้องมีการเทใจไปบ้าง เหตุการณ์ต่อไปก็คือช่วงการระดมทุน คือการที่พระเอกจะทำเพื่อนางเอกเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคบ้างใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาของช่วงการระดมทุนเนี่ยพระเอกดันรู้แค่ขั้นตอนการระดมทุนอย่างเดียวไง แต่เออลืมคิดไปว่ามันต้องมีการอัปเดตข่าวคราวให้กับผู้ลงทุนด้วย เงินระดมทุนมันก็เลยไม่เคลื่อนไปไหนเลยค้างยังไงก็อย่างนั้น คือไม่มีผู้ลงทุนมาเพิ่มก็เท่าเดิมอยู่ตลอด และทีนี้จะทำยังไงล่ะ ก็มีตัวละครใหม่ไงล่ะที่ผมบอกไปข้างต้น ก็คือกองอวยของคาซึยะนั่นแหละ มาช่วยแก้ปัญหานี้ให้ โดยนัดทั้งมิซึฮาระคาซึยะรุกะมาประชุมกันเลยว่าจะทำยังไง เธอเป็นคนแนะนำเองเลย ก็มีทั้งโปรโมทแจกสินค้าส่วนตัวของนักแสดง โปรโมทนักแสดง แต่ที่ผมชอบที่สุดในอีเวนต์ของช่วงนี้เลยก็คือ ในช่วงโปรโมทแจกใบปลิวเนี่ยแหละ มิซึฮาระมีธุระกับนักแสดงชายพอดี ทั้งสองก็ไปเดทกันนั่นแหละ ผมจำชื่อไม่ได้และนักแสดงชายมันชื่ออะไร แต่จริงๆไอ้นักแสดงคนนี้เนี่ย เป้าหมายจริงๆคือสารภาพรักกับมิซึฮาระต่างหาก และที่สำคัญมันยอมเลิกกับแฟนมาเพื่อคบมิซึฮาระด้วย คือถ้าใครอ่านตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยไอ้ชายคนนี้แม่งแย่สุดๆ แต่อย่างว่าแหละความรักไม่เข้าใครออกใคร ผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ก็รู้ๆกันอยู่ มิซึฮาระก็ปฏิเสธนั่นแหละ พี่แกก็เลยถามกลับว่าชอบคาซึยะหรอ คือคำตอบของมิซึฮาระตรงนี้ถ้าใครไม่อยากรู้คำตอบก็ข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ คำตอบที่มิซึฮาระตอบนักแสดงชายคนนั้นไปก็บอกว่าไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเหมือนกันฟังแล้วงงๆใช่ไหมก็คือไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียดนั่นแหละท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับความรู้สึกมิซึฮาระที่มีตั้งแต่ซีซั่นสองจนถึงที่ผมหยิบมาให้ฟังก็ลองเม้นต์กันได้จากนั้นก็ไปช่วยพระเอกโปรโมทหนังระดมทุนต่อนี่แหละคือช่วงที่น่าสนใจที่สุดในการโปรโมทหนังของทั้งสองต่อไปก็เป็นช่วงการสร้างหนังแต่อันนี้จะเอาไว้คลิปหน้าละกันเนาะ สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาโยดาเซตลา